ผมชื่อจุลยุทธ ยุวรังสิกุลนะครับ จบจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคม จังหวัดเชียงราย ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ จุฬาชั้นปีที่สองครับ เข้ารอบรอบสามกสพทนะครับ ได้คะแนนรวม แปดสิบจุดสี่แปด ครับ ถ้าตอนม.ปลายก็ถ้าสักม.สี่ ม.ห้า แบบนี้ก็จะแบบทั้งเรียนด้วยแล้วก็เล่นด้วยครับ คือตอนเที่ยงตอนเย็นอะไรก็แบบมีเล่นกีฬาอะไรแบบนี้ครับ ประมาณว่ากลางๆแล้วกันครับ เพราะผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยทำเกรดที่โรงเรียนเท่าไหร่ ก็เริ่มเรียนตั้งแต่ม.ต้นนะครับ เพราะว่าแบบมีพี่เรียนอยู่แล้วก็แบบบอกว่าดีแบบนี้ครับ คงเป็นชีวะแล้วกันครับ ชีวะมันจำเยอะก็คืออ่านซ้ำเรียนซ้ำไปจนมันเข้าหัวครับ มันจำได้ครับ ชีวะก็ได้ แปดสิบสี่ ครับ ก็ลงคอร์ส N ไปครับของพี่วิเวียน เนื้อหาค่อนข้างครบ สรุปมาได้แบบอ้างอิงได้อะครับ อ่านแล้วก็เข้าใจ ความถนัดแพทย์ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ครับ ก็สอน logic วิธีคิดที่ตอนเป็นแพทย์ก็แบบได้เอามาใช้อยู่ครับ ได้เก้าสิบห้า ครับ A point ก็แบบสรุปสูตรอะไร แล้วก็พี่แท็บก็แบบเวลามีสูตรใหม่ๆ ก็พยายามถ้าพิสูจน์ได้ก็จะพิสูจน์ที่มาอะไรอย่างนี้ให้ด้วย ก็ทำให้เข้าใจมากขึ้นฟิสิกส์ก็ได้ เก้าสิบสี่ ครับ สอนดีมากครับ ประทับใจพี่เกตมากครับ สอนตั้งใจสอนแบบเข้าใจง่าย ข้อดีของระบบคอมพิวเตอร์ก็คือแบบบรรยากาศมันน่าเรียนกว่า แบบชวนเพื่อนอะไรมาเรียนแบบนี้ก็จะชอบมากกว่าครับ ส่วน Anywhere ข้อดีก็เรียนที่ไหนก็ได้ครับ จัดสรรเวลาเรียนได้ด้วยตัวเอง ชอบที่แบบก็เรียนที่บ้านได้เลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางอะไรครับ ดีใจครับ รู้สึกดีเหมือนว่าแบบ complete อะไรแบบนี้ครับ การมาเรียนที่นี่ก็ทำให้แบบเก็บเนื้อหาได้ครบ แบบเนื้อหาที่ขาดไปอะไรได้ครบ ได้ทำข้อสอบมากขึ้นครับ ความยากของเนื้อหาม.ปลายกับมหาลัยอาจจะไม่เหมือนกัน ตอนม.หก อาจจะไปแบบหนักตรงเนื้อหาที่แบบเยอะต้องอ่านทวนซ้ำไปเรื่อยๆ พอแบบมหาลัยก็คือความยากของเนื้อหาที่แบบมันเพิ่มขึ้นต้องใช้ความเข้าใจแบบเราก็แบ่งเวลาครับ ถ้าสมมุติว่าเราแบ่งเวลาดีก็อาจจะพอมีเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะขึ้น เตรียมตัวให้เต็มที่ครับ เพราะว่าตอนผมอยู่ม.หก ก็คิดว่าแบบคือไม่อยากจะให้แบบมองย้อนไปแล้วเสียใจที่แบบทำไม่เต็มที่อะไรเงี้ยครับ พยายามนึกถึงตอนที่เราสอบติดไปครับว่าแบบเราจะดีใจแค่ไหน แล้วก็แบบทำตอนนี้ให้เต็มที่ไปเลยครับ ทุกอย่างของ ondemand ก็มีส่วนหมดอะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบอะไรหรือมีการแนะนำคอร์สอะไรที่เข้าใจง่ายครับ เรียน ondemand ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ